คลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์จากเพื่อนที่เรียนอยู่ที่ประเทศจีนว่าชีวิตป.ตรีในประเทศจีนอะเป็นยังไงบ้าง เรียนหนักไหมใช้ชีวิตยังไง ปรับตัวยังไง แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างทำไมถึงเลือกไปเรียนที่ประเทศจีน ค่าครองชีพที่ประเทศจีนหรือว่าเมืองที่มึงอยู่อะแบบเป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าเนี่ยได้ทุน 100%ของเมืองจีนใช่ป่ะแต่ที่บ้านอะไม่ได้มีกำลัง support ขนาดนั้นควรเรียนไหมมีช่วงไหนที่มึงรู้สึกว่าท้อหรือมึงรู้สึกว่ามันยากไปแบบไม่อยากเรียนต่อแล้ว ถ้าใครกำลังวางแผนที่จะมาเรียนประเทศจีนหรือว่าต่างประเทศก็คือกดฟังคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราให้เพื่อนแนะนำตัวเลยว่าเรียนที่ไหนเรียนเมืองอะไรแล้วก็ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมีนนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาลัยนางไคต้าเฉวยหรือว่าหนานไค University แล้วก็คณะที่เรียนคือคณะ汉语言文化学院แล้วก็สาขา汉语国际教育เป็น ภาษาจีน การสอนภาษาจีนเพื่อชาวต่างชาติก็คือถ้าภาษาไทยก็คือเรียนครูนั่นแหละ แต่ว่าสอนภาษาจีน
เรียนเพื่อเป็นครูที่ไปสอนภาษาจีน feel นี้ปะ
ใช่ก็คือเป็นครูเพื่อไปสอนภาษาจีนให้ชาวต่างชาติอีกทีหนึ่ง
คำถาม basic basic ว่าทำไมถึงเลือกไปเรียนที่ประเทศจีนทำไมไม่เรียนที่ประเทศไทย
ของตัวนี้ของคนอื่นอาจจะตั้งใจหรืออาจจะมีความฝันอะไร แต่ส่วนตัวคือเหมือนเริ่มเรียนจีนโดยความบังเอิญตั้งแต่ป.5 แบบโดนบังคับไปเรียนนั่นแหละแล้วแบบชอบดันชอบ แล้วพอเห็นว่าชอบพ่อก็เลยยิ่งสนับสนุนผลักดัน แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆสอบ HSK นู่นนี่นั่น แล้วก็รู้สึกว่าเออเรามีคะแนนตรงนี้แล้วถนัดตรงนี้เป็นอย่างเดียวที่ถนัดนะตอนนั้น ก็เลยคิดว่าโอ้งั้นเราคงจะมาทางนี้แหละ ก็เลยเลือกยื่นมา มหาลัยจีน แล้วก็อีกอย่างหนึงคือไม่อยากเรียนในไทยด้วย
ก็คือเราเรียนมปลายด้วยกันนะทุกคนก็คือเรียนสายศิลป์จีนเหมือนกัน แต่เนี่ย <laughs> ไม่ได้ <laughs> เนี่ยได้ภาษาจีนก็คือไปต่อก็คือ up แบบ up skill ขึ้นไปเรื่อยๆไปเรียนที่ประเทศจีน แล้วแบบไปเรียนเองหรือว่าสอบชิงทุนไปจีน เพราะว่าจีนเขามีทุนให้เยอะไง
ก็คือทุนจีนอ่ะ อันนี้เอาที่รู้อ่ะ ที่นะตอนนั้นที่สมัครอ่ะมันมี 3 ประเภทหลักๆ เป็นทุนเมืองก็คือทุนของเมืองนั้นๆที่เราจะไปเรียน กับ 2 ก็คือเป็นทุนรัฐบาล ซึ่งแล้วก็มีอีก 3 ก็คือเป็นทุนขงจื่อ คนไทยเรียกว่าทุนขงจื่อหรือว่า CIS นั่นแหละ แล้วก็ทุนที่เรายื่นอ่ะก็คือทุน CIS หรือว่าทุนขงจื่อ มันเป็นทุนที่ให้เฉพาะนักเรียนที่มาเรียนในสาขา汉语国际教育ก็คือการสอน มีแค่สาขาเดียวที่ยื่นได้ แล้วก็ทุนที่เราได้ครอบคลุมก็คือค่าเทอม 4 ปี แต่จริงๆ 4 ปีก็คือจะมีประเมินทุกปี ถ้าเราตกปีใดปีหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ทุนต่อ แต่ตอนนี้เราก็ประเมินครบ 4 ปีแล้วได้ 4 ปีเลย แล้วก็ 2 ครอบคลุมเงินเดือน เขาจะให้เงินเดือนเราเดือนละ 2,500 หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 12,500 บาท แล้วก็ให้ค่าประกันอีก 800 หยวน ค่าเทอมก็คือค่าเทอมเราเท่าไหร่เขาก็จ่ายให้เราเท่านั้นเลย
อ๋อมีฟรีหอด้วยแล้วก็เราไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเพิ่มเองเลยใช่ไหมถ้าได้ทุนก็คือเพื่อนได้ทุน100%เลยแบบไม่ต้องจ่ายค่ามหาลัยค่าหอแล้วก็ค่ากินแล้วอยากรู้ว่า rate ค่าใช้จ่ายที่ใช้หรือว่าค่าครองชีพที่ประเทศจีนหรือว่าเมืองที่มึงอยู่อะแบบเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเมืองที่กูอยู่นะ จริง ๆ มันไม่ใช่เมืองใหญ่ มันก็ติดกับปักกิ่งนั่นแหละ ไม่แน่ใจแต่ว่าค่าครองชีพอะคิดว่ามันก็สูงอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้สูงเท่าในปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้แล้วปกติอะ2,500ส่วนตัวใช้ไม่พอ ก็จะขอที่บ้านเพิ่มด้วยอีกนิดหน่อย
แล้วมึงคิดว่าค่าครองชีพที่กรุงเทพกับที่เมืองที่มึงอยู่อ่ะมันพอๆกันไหมหรือว่าแบบต่างกันเยอะไหม
อ่ะจริงๆไม่แน่ใจคิดว่าอาจจะ พอๆกันถ้าในมออ่ะจานละถ้าแบบตักๆเลือกเองอ่ะถูกสุดก็ 8.5 หรือว่า 6 ก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นค่าโรงอาหารที่สั่งสำเร็จรูปอ่ะก็จะประมาณ15หยวน18ถึง20อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ากินข้างนอกก็จะแพงเลยแหละ
อันนี้คำถามแบบ deep หน่อยก็คือถ้าสมมติว่าเนี่ยได้ทุน100%ของเมืองจีนใช่ป่ะแต่ที่บ้านอ่ะไม่ได้มีกำลัง support ขนาดนั้นก็คือมีให้แหละแต่คือไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมึงคิดว่าควรเรียนไหมหรือว่าแบบเออดีไหมที่จะไปเรียนอะไรเงี้ย
อ่ะจริงๆคิดว่าไปเรียนน่ะก็ดีต่อตัวเองแต่ว่ามันจะใช้ชีวิตได้ไม่สุดเนี่ยหรอกไหม
อืม
คิดว่ามันใช้พอแต่ว่าต้องใช้ประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยก็มีพี่รุ่นพี่ที่เขาแบบว่า
อ๋อ
เออที่บ้านไม่ได้ส่งให้เขาก็ดูใช้ชีวิต enjoy อะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา enjoy ได้มากกว่านั้นถ้าเรามีกำลัง support จากที่บ้านเราจะได้ไปเที่ยวเมืองอื่นด้วยไปทำอะไรหลายๆอย่างด้วย
อ่า เออเออ ก็จริงโอเคต่อไปเป็นเรื่องภาษาจีนภาษาจีนยากไหมสำหรับมึงแต่ว่าส่วนตัวที่กูรู้ก็คือมึงเรียนจีนมาตั้งแต่เด็กไงก็คือเรียนด้วยกันมาคือมันก็ช่วยตลอดตอนเรียนจีนก็คือช่วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็รอดมาได้เพราะมันแล้วอยากรู้ว่าอุปสรรคในเรื่องภาษาตอนแรกๆอ่ะมันเยอะไหม
เยอะมาก <laughs> คำถามนี้คือตอนที่ไปถึงอ่ะเครียดมากเพราะว่าจริงๆตอนนั้น HSK 4ตอนนั้นตอนอยู่ไทยมั่นใจมากว่าตัวเองเก่งภาษาจีนได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอไปถึงพอไปเจอเรื่องความจริงคือมันไม่ได้คือเราฟังคนอื่นแทบไม่ออกเลยเพราะว่าจริงๆสำเนียงแต่ละเมืองมันต่างกันด้วยแล้วเมืองที่เราอยู่มันอยู่ภาคเหนือมันก็เป็นสำเนียงกลางๆแหละแต่ว่า คนจีนเวลาเขาพูดอ่ะเขาพูดเร็วมากเขาจะห่อลิ้นด้วย นึกออกไหม
เออ
แล้วก็แบบเราฟังไม่ออกเลยแรกๆอ่ะจริงๆมันเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมากแต่ด้วยความที่เราตื่นภาษาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาคุยกับเพื่อนอ่ะถ้าเป็นเพื่อนต่างชาติด้วยกันก็ฟังกันรู้เรื่องแหละเพราะว่าเราก็ต่างชาติหมด
พูดภาษาอังกฤษปะ
พูดภาษาจีน
เอาภาษาจีนกัน
พูดภาษาจีนกันแล้วก็แต่ว่าตอนเรียนอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราซื้อเขาก็จะพูดแบบไม่ได้พูดยากแต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกมันไม่ใช่ศัพท์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็เลยจะยาก
อืม ต่อไปเรื่องเพื่อนดีกว่าเพื่อนในมหาลัยจีนหรือว่ามึงมีเพื่อนคนจีนเยอะไหมหรือว่าส่วนมากเป็นต่างชาติแล้วมึงหาเพื่อนยังไง
จริงๆเด็กต่างชาติที่เรียนจีนจะเป็นปัญหานี้ก็คือหาเพื่อนจีนยาก <laughs> ไม่ใช่เราหาเพื่อนจีนยากเพราะว่าเราเรียนแต่กับต่างชาติด้วยกันเราไม่ได้เรียนกับเด็กจีน
กังวลเนาะ อ๋อ
ซึ่งไปเรียนมา3 ปีอะตอนนี้มีเพื่อนเป็นคนจีนทั้งหมด1 คน <laughs> ที่เหลือเป็นต่างชาติหมดเลยต่างประเทศหมดเลยในห้องมี8 คน4 สัญชาติ
เออ
เท่านั้นเลยคนจีนที่เราจะได้คุยได้จริงๆก็คือเหล่าสื่อ <laughs> เพราะห้องเนี่ยจะมี8 คนซึ่งมันน้อยมากเพราะตอนนั้นเป็นรุ่นโควิดแล้วก็มี4 สัญชาติมีไทย3เวียดนาม3มองโกเลีย1แล้วก็เกาหลี1ก็จริงๆห้องเป็นหญิงล้วนมันก็เลยเข้ากันง่าย แล้วก็ทุกคนนิสัยน่ารักนะเพราะว่าเราอยู่แถบเอเชียเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเออ
แต่ว่าถ้าเป็นคลาสอื่น ปานามากับคอสตาริกาที่เขาอยู่คลาสอื่นแต่ว่าเรารู้จักกันอะไรเงี้ยจริงๆมี culture shock ร่วมกันหลายอย่างเลยแบบเวลาคุยกันเรื่อง culture หรือเรื่องแบบอาหารการกินอะไรเงี้ย ก็เขาจะช็อกหลายอย่างอยู่
ต่อไปเรื่องอาหารการกินดีกว่าอาหารจีนเป็นยังไงแล้วก็รสชาติกับไทยมันต่างกันเยอะมากไหมอะไรเงี้ย
ต่างนะนี่ว่าประเทศไทยอาหารนัวมากอาจจะเพราะใส่ผงนัว <laughs> ไม่รู้แต่ว่าจีนมันเค็มมากอาจจะเพราะอยู่ภาคเหนือแล้วมันหนาวเขาเลยกินเค็มหรือเปล่าแต่ว่าที่ไปเที่ยวที่ใต้นะอาหารเขาอร่อยนะแต่ว่าที่อยู่ภาคเหนือมันมีแป้งมันมันแล้วมันก็เค็มมากแล้วนี่อยู่มา3 ปีก็ยังไม่ชินกับอาหารคือส่วนใหญ่ที่จะกินเป็นอาหารขยะกับอาหารแบบเกี๊ยวหรือว่าอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย น้อยมากที่จะกินอาหารจีนอย่างพวกหม่าล่าอะไรเงี้ยก็นานๆทีกินเพราะว่ามันเค็มแบบเค็มจริงๆ
แล้วแบบอาหารแปลกๆของคนจีนอะเคยเจอไหมหรือว่าเคยลองกินบ้างไหม
เคยมีครั้งหนึ่งไปร้านหม้อไฟอ่ะโหกัวแล้วทีนี้ก็เหมือนตอนนั้นไปแรกๆไม่รู้ภาษามาก็สั่งอะไรไม่รู้เพื่อนเป็นคนสั่งแล้วก็ได้มาเป็นกบที่ต้มอยู่ในหม้อ ไม่อันนี้ไทยก็อาจจะมีปะ
เออ เออเออมันมีนะคนเขากินกบกันนะ
ต้มโค้งอย่างงี้ เออแต่ว่ามันอยู่ในร้านหัวกัวแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยใครสั่งกบแล้วมันตัวใหญ่มากมันมาแบบไม่ได้ปอกเปลือกไม่ ได้ผ่ามาเป็นกบลอยอยู่สามตัวอยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็ไม่มีใครกล้ากินด้วย
เออมึงก็ไม่ได้กินใช่ปะ
ไม่ได้กิน
ก็คือตอนไปเรียนแรกๆอ่ะมึงปรับตัวแบบ ง่ายไหมหรือว่ายากแค่ไหนอ้าวอันนี้ส่วนตัวที่แบบเห็นเพื่อนเพื่อนก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่งแล้วกันไม่ได้ introvert หรือว่า extrovert มากขนาดนั้นแต่ไปค่อนข้าง introvert หน่อยอะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าเป็นกูเป็นคน introvert สมมติว่ากูเป็นคน introvert แล้วกูจะไปจีนมึงคิดว่ากูจะปรับตัวแบบยากไหมอะไรเงี้ย
ปรับตัวไม่ยากเพราะว่าจริงๆเรามีเพื่อนไง ถึงเป็น introvert แต่ว่ามีเพื่อนเก็บไปเลี้ยงเยอะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปรับตัวพร้อมเพื่อนจริงๆคนไทยที่จริงแบบเหมือนว่าปีเรามีคนไทย6 คนที่ได้ทุนอะไรเงี้ย7 คนเราก็จะอยู่แบบรวมๆกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนได้เพื่อนไปเองโดยไม่ต้องไป make friend เพราะว่ามีคนไทยกันอยู่แค่นี้เนี่ยแล้วก็พากันปรับตัวพากันแบบหาอะไรทำอะไรเงี้ยมันก็ปรับตัวไม่ยากมากแต่ว่าเรื่องภาษา ก็อาจจะนิดนึงเพราะว่าทุกคนก็เขาจะช็อกเหมือนกันหมดเรื่องภาษางง
ประสบการณ์3 ปีตรงที่มึงเรียนจากประเทศจีนอ่ะมึงคิดว่าการเรียนของประเทศจีนอ่ะต่างจากประเทศไทยยังไงมึงก็อาจจะไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาเรียนยังไงไงแต่ว่าลองพูดมาเดี๋ยวกูจะแบบลองแบบดูให้ว่ามันเป็นยังไง
คืออยากถามก่อนว่าไทยเรียนมากสุดปีหนึ่งเทอมหนึ่งกี่ตัว
ปกติเฉลี่ยจะถึง5 ถึง 7ตัว
นี่เรียนเทอมล่าสุดเรียนมากเยอะมากเยอะสุด13ตัว <laughs> เรียนแบบมันมี ปี3เทอมหนึ่งเรียนตั้งแต่8 โมงแล้วก็ไปจนถึงเที่ยงแล้วก็พักแล้วบ่ายก็มาเรียนต่อแล้วก็เรียนจนถึง6 โมงเย็นแล้วเรียนติดกันอย่างเงี้ย4 วันแล้วคือต้องตื่นเช้าทุกวัน
ขอบตาดำ
มึนไปเลยตอนนั้นรู้สึกว่าเขาเรียนจริงจังเขาเรียนเอาโล่อะไรเงี้ยแล้วเขาแบบนี่ขนาดเป็นเด็กต่างชาติอะ
อืม
ยังเรียนเยอะขนาดนี้เด็กจีนนะเรียนถึง4 ทุ่ม <laughs> ไม่ไหวอ่ะ แล้วเขาเอาหน่วยกิตเยอะมากอะสัก300กว่าแล้วคือแบบอันเนี้ยที่พูดอะคือเป็นแค่เรียนในตารางเป็นวิชาที่แบบบังคับ ยังไม่รวมวิชาที่เราต้องเลือกอีกก็คือเป็นวิชาเสรีอะถ้าของไทยคือเสรีใช่ไหม
เออเออ เออใช่ใช่เสรี
นั่นแหละมึน
แต่จริงๆประเทศจีนเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องเรียนหนักอยู่แล้วเพราะว่าประเทศเขาการแข่งขันสูงมากใช่ไหมเอองั้นอยากให้มึงเล่าเกี่ยวกับคณะมึงว่ามึงเรียนยังไงบ้างใช้ชีวิตยังไงบ้างในแบบรูทีนการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
คณะกูคือเรียน4 ปีใช่ไหมเป็นการสอน2 ปีแรกในปีแรกอะปีแรกทั้งปีเลย2 เทอมเรียนภาษาอย่างเดียวก็คือตารางเรียนมันจะน้อยมากแล้วก็พอมาปี2เทอมแรกก็ยังเรียนภาษาอย่างเดียวอยู่ จริงๆคณะนี้มันดูเหมือนง่ายแต่ว่ามอเนี่ยทำให้มันยากมากเพราะว่าเขาใช้ระดับภาษาที่สูงมากมาสอนเกิน HSK 6ขึ้นไปอีกอะนึกออกไหมแล้วก็
อืม
เนื้อหายากมากอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เรียนแบบเข้มอะเออเราซื้อเข้มมากแล้วก็พอปี3ไอ้ปี2เทอม3ก็จะเริ่มเข้าวิชาคณะก็จะเริ่มเรียนเป็นแบบจริงๆมันคือการสอนใช่ไหมแต่ว่าคณะนี้เน้นไปที่จีนแผนปัจจุบัน ถ้าแปลเป็นไทยน่าจะแปลแบบนี้จีนปัจจุบันแล้วกัน
เออเออ เออเออ
เออแล้วก็เนื้อหายากมากคือเราต้องเรียนไปถึง การออกเสียงสมมุติตัวโพ ออกเสียงที่ปลายลิ้นหรือว่าโคนลิ้นเสียงออกมาจากช่องคอตรงไหนอะไรเงี้ยเพื่อเราจะไปสอนนักเรียนได้ <laughs> ซึ่งคือต้องจำเยอะมากเราไปสอบแล้วก็พอมาปี3มาเข้าคณะจริงๆแล้วไม่มีเรียนภาษาแล้ว
เออ
ก็จะเรียนแบบจีนโบราณเข้ามาด้วยมีจีนโบราณเข้ามาด้วยเพื่อให้เรารู้รากภาษา คำว่าเถียนที่เป็นนามันเริ่มมาจากอะไรมันจะเราซื้อจะวาดแบบตัวอักษรจีนโบราณเลยที่มันเหมือนแบบที่แกะสลักบนหินน่ะที่เอาบนกระดองเต่าอ่ะ ที่จริงเขาแกะสลักบนกระดองเต่าเขาเอามาสอนแล้วก็ เราต้องเรียนทั้งจีนโบราณแล้วก็จีนปัจจุบันผสมกันแล้วก็มีแบบวิชาทฤษฎีที่เป็นแบบอย่างวิชาสำนวนเพราะว่าคนจีนเขาติดพูดสำนวนด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็เรียนสำนวนแล้วก็มีวิชาการออกเสียงมีวิชาการฟังเสียงแล้วก็มีวิชา อะไรอีกอะวิชาการสอนแกรมมา
คืออย่างนั้น
ครบ ครบเลยแล้วก็มีวิชาเนี่ยกำลังจะเรียนเทอมต่อไปคือวิชาอะไรสักอย่างในฐานะภาษาที่สอง <laughs> เหมือนภาษาจีนในมุมมองจากภาษาที่สอง
แล้วคือของมึงอะสอบชิงทุนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่ากูแบบกูมีตังค์แต่แบบภาษาจีนกูก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นแต่กูอยากเรียนที่แบบประเทศจีนมึงคิดว่าควรไหมแต่แบบกูก็ feel แบบเออกูมีตังค์อะไรเงี้ยกูว่ากูจะรอดไหม
จริงๆมีตังค์อยากเรียนก็จะเข้ามาเรียนได้ไม่ต้องขอทุนก็ได้แต่ว่าสอบสัมภาษณ์ให้ผ่านก็พอเพราะว่าที่มอนี่หนังใครสอบสัมภาษณ์โหดมากสอบสัมภาษณ์15
เออ
นาที
เออ
แล้วคำถามแบบที่โดนถามนะตอนนั้นเขาถามว่าถ้าสมมุติว่าให้เลือกระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียนออฟไลน์เลือกอะไรก็เลือกออฟไลน์ไป <laughs> เขาถามว่าทำไม นี่ก็ dead air ไปเลย
เออ
แล้วก็บอกว่าให้พูดแผนการสอนมาซิว่าจะสอนยังไง แล้วก็ให้คำแบบพูด grammar มาคำหนึ่งแบบพูดคำมาคำหนึ่งเป็นประโยคมาแล้วก็บอกว่า grammar มันถูกไหมซึ่งตอนนั้นนี่ตอบไม่ได้ด้วยเพราะว่าคำศัพท์ยากมากแล้วก็ตอบผิดเขาบอกไม่เป็นไรไปฝึกมานะตอนแรกกันก็ไม่จะผ่านนี่จะไม่ผ่านแหละแต่ก็ผ่านมา
แล้วก็มีอะไรที่มึงรู้สึกว่ามึงประทับใจมากในการมาเมืองจีนหรือว่าการเรียนที่ประเทศจีน
อันดับแรกเลยคือเจอเพื่อนต่างชาติเยอะมากเป็นอะไรที่คิดว่าถ้าอยู่ไทยไม่น่าจะได้เจอแบบนี้เหมือนแบบเราใช้ชีวิตคลุกคลีกับเพื่อนแบบต่างชาติอะไรเงี้ยเราคุยกันเป็นภาษาแปลกๆเพราะว่าเราสื่อสารกันไม่เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนภาษาจีนเยอะมากได้แบบได้ทำอะไรเองที่ไม่เคยทำแบบ
เช่น
ย้ายบ้านเองคือนี่ย้ายออกไปหอนอกเองคนเดียวโดยที่แบกของคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนไม่ว่างอ่ะได้ทำอะไรเองคนเดียวเยอะมากเพราะว่านี่ชอบอยู่คนเดียวได้เป็น introvert อะไรเงี้ยพอย้ายออกไปอยู่คนเดียวก็ออกไปข้างนอกคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปมอคนเดียวปั่นจักรยานซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกินข้าวคนเดียวด้วยเอาจริงๆที่ไทยอ่ะถ้าคนกินข้าวคนเดียวคนอื่นจะมองแปลกใช่ไหมแต่ว่าที่จีนอ่ะ คือเป็นเรื่องปกติมากทุกคนจะมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็ก้มหน้ากินกับโทรศัพท์หรือว่าตั้งโทรศัพท์ดู YouTube อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดูแล้วปกติดูแล้วชินอะไรเงี้ย
ตอนที่มึงเรียนมา3 ปีอะมึงรู้สึกว่ามึงมีช่วงไหนที่มึงรู้สึกว่าท้อหรือมึงรู้สึกว่ามันยากไปแบบไม่อยากเรียนต่อแล้วแบบอยากกลับไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ตอนแรกเลยเปิดเทอมหนึ่งปีแรกคือจริงๆเพื่อนๆในห้องอะระดับภาษาสูงมากเขาเหมือนเขาคัดมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้ว่าเขาคัดนี่มาได้ยังไงคนอื่น HSK 6 plus หรือ5แต่นี่4คนเดียวในห้องแล้วนี่บอกเลยว่านี่8คนอะนี่ระดับภาษาต่ำสุดในห้องแล้วแบบมึนมากเรียนไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยเราซื้อพูดคำง่ายๆยังฟังไม่ออกเลยนะตอนนั้นเพราะมันตื่นเต้นด้วยแล้วคนอื่นเขาเก่งอะ แล้วก็แบบคณะวิชาคณะยากมากขนาดเป็นวิชาแค่แบบเย่ตู่แบบการอ่านตู้เสียเขียนอ่านหรือว่าทิ้งลี่ฟังพูดอะไรเงี้ยทิ้งชัวอะไรเงี้ยเนื้อหาเขายากมากแล้วก็ท้อทุกวันว่าตอนแรกอะสอบคะแนนไม่โอเคเลยเทอมแรกๆอะไรเงี้ยคือนึกว่าจะโดนตัดทุนแล้วเพราะว่าเกณฑ์ทุนคือ85แต่ว่าเราสอบได้75วิชาหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราซื้อเขา ค่อนข้าง strict เขาไม่ช่วยนะแต่ว่าเทอมหลังๆเขาก็จะช่วยแหละแต่เหมือนแรกๆเขาก็โหดไปก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราพอเราปรับตัวได้พอเราเริ่มไปอยู่จีนอะเราก็เริ่มแบบขยันแบบต้องขยันกว่าคนอื่นเท่าหนึ่งเพราะว่าเราภาษาต่ำกว่าเขาแล้วพอผ่านเทอมนั้นมาได้อะมันก็โอเคเพราะว่าระดับภาษาเราก็พัฒนาเพราะว่าเราก็ได้อยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นภาษาน่าจะไม่พัฒนาขนาดนี้เพราะว่าถ้าอยากเรียนภาษาส่วนตัวคิดว่าควรไปอยู่ในประเทศนั้นๆรับวัฒนธรรมรับแบบรับอะไรหลายๆอย่างมันจะได้ภาษาแบบก้าวกระโดดมากกว่า
สรุปก็คือช่วงปีแรกๆมันอาจจะยากหน่อยหรือว่าแบบปรับตัวแบบนานหน่อยใช่ไหมสำหรับการแบบไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนั้นโอเคแล้วก็วิธีการเตรียมตัวก่อนมาจีนอะทำยังไงบ้างทั้งเรื่องแบบการชิงทุนเอกสารตอนมาแล้วก็แบบมาที่มหาลัยจีน
ก็อันดับแรกก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอยากยื่นมอไหนคณะอะไร ถ้าอยากยื่นกับสาขาเนี้ยก็แนะนำยื่นทุน CIS ทุนขงจื่อมันก็จะตรงสาขาเลย แต่ว่าถ้าอยากยื่นสาขาอื่นก็ดูทุน CSC ก็คือทุนรัฐบาลหรือว่าทุนเมืองอะไรเงี้ยมันก็จะมีสาขาที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็การเตรียมตัวอันดับแรกคือต้องเตรียมภาษาจีนก่อน HSK ตอนเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะสอบ HSK 6 กันหมดเลยเด็ก Gen Z Gen Z สมัยนี้
เออเออ
เราก็ Gen Z นะแต่เดี๋ยวนี้เขาสอบ 6 กันหมดเลยสมัยนี้ยังจะมี 4 มี 5 อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้การแข่งขันมันสูงเขาก็จะสอบ 6 เตรียมไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็อันดับหลักๆก็ต้องมี HSK เนี่ยแหละแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องการเดินเอกสารที่ตอนยื่นก็จะว่ากันอีกทีเป็นแบบพวกตรวจสุขภาพเอกสาร ใบรับรองความประพฤติประมาณนี้จำไม่ได้แล้วเยอะมากเตรียมใจยังไงคือตอนนั้นน่ะมันเป็นปี
นี้หนึ่งสองสามสี่
2000 อะไรสักอย่างนึงนี่แหละมันยังมี
21ป่ะ 20
21 21 22อ่ะ
เออเออ
คือโควิดมันจางแล้วแหละแต่ว่าจริงเขายัง zero โควิดก็คือตอนนั้นไม่ได้เตรียมใจรู้สึกว่าเรียนออนไลน์มา2 เดือนแล้วอ่ะอยากไปอย่างเดียวก็คือพยายามทุกอย่างเพื่อจะได้ไปอะไรเงี้ยพอได้ไปก็คือไปเลยไม่ได้เตรียมอะไรมากมีแค่เสื้อผ้าจริงๆแล้วก็ปลั๊กไฟ
เออเออเออ เออเออ
มีแค่นั้น
อยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากมาเรียนจีนหรือว่าน้องๆที่กำลังวางแผนหรือว่าเตรียมตัวมาประเทศจีนอะไรเงี้ยอยากจะแนะนำอะไรบ้างที่มันสำคัญจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่โลกสวยเตรียมใจอันนี้เตรียมใจว่า
เออ อันดับหนึ่ง
มันสวยจริงประเทศมันเจริญมันแบบขนส่งดีความปลอดภัยแบบเลิศมากคือยิ่งสามารถไปเดินเล่นตอนตีหนึ่งตีสองคนเดียวได้มืดๆโดยไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระบบเขาดีแต่ว่าคนไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออเออ
คือ คนที่ความคิดเจริญแล้วมันก็มีหรือว่าคนที่คิดต่างกับเราเพราะว่าเขาก็อยู่ในแบบเขาก็อยู่ในที่ที่ปิดอะเนาะเขาก็มีความคิดที่แบบไม่ได้เปิดกว้างเหมือนเราก็มีแล้วก็คนบ้านเขาก็อันดับหนึ่งอยู่แหละก็แปลก อะไรดีกินตัว <laughs> กินตัวก็ต้องเตรียมใจเตรียมยาดมมาเถอะ
เออเออจริงจริง
เนี่ยขึ้นรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินไปเรียนตอนเช้าๆอ่ะต้องเอายาดมเจาะจมูกเนี้ย
เออเออเออ
หน้าร้อนมันไม่ได้เลยทุกคนหน้าหนาวมันก็โอเคเขาคือที่เนี่ยเคยได้ยินว่าเขาอะถ้าเป็นเมืองหนาวอะเขาไม่ได้อาบน้ำน้ำนะเขาอาบน้ำแบบขัดตัวเฉยๆแล้วเขาไม่ได้อาบทุกวันนะเหมือนแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย ส่วนหน้าร้อนก็ไม่ได้อาบทุกวันเหมือนกันคือเหล่าเสือพูดถึงเหล่าเสือทุกคนแทบจะทุกคนเขาจะใส่ชุดเดิมมาซ้ำ2 วัน <laughs> มาสอนนะ2 วันชุดเดียวกันก็งงว่าเขานอนชุดนี้เหรอวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่คนไทยไงก็อาบน้ำเช้าเย็นแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะคนจีนชอบเบียดชอบผลักชอบแซงคิวอะไรเงี้ยก็มีจริงๆอะไรเงี้ยเขาแบบเขาไม่ค่อยเกรงกลัวคนแปลกๆก็เยอะเหมือนตอนไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ด้วยกันนะก็มีคนเดินมาเหยียบเพราะว่าเรานั่งอยู่ที่พื้นอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยสนใจคนอื่นนะ
เออเออเออใช่
ซึ่งมันทำให้เราก็บางทีกลับมาไทยก็ติดนะเหมือนบางทีนี่รอแมคโดนัลล์ ถ้าเราไม่แทรกเข้าไปเราจะไม่ได้ของเราก็ต้องพยายามแทรกเข้าไปเนอะปะ
เออเออเออ เออเออ
แล้วมาถึงไทยเขาจะช็อกเลยว่าคนไทยเป็นระเบียบมากคนไทยแบบต่อคิวเรียบร้อยอย่างขึ้นรถไฟฟ้าก็เหมือนกันที่นู่นก็ไม่ได้ต่อขึ้นปุ๊บเอ้ยแต่เมืองที่นี่อยู่ก็เป็นระเบียบนิดนึงก็ต่อคิวแหละแต่ว่าพอรถไฟมาไม่ได้เป็นแถวไงมันแย่งกันขึ้น
คือช่องอื่นแนะนำอะไรก็ไม่รู้ แต่เพื่อนกูแนะนำยาดม ให้ทุกคนติดยาดมไว้กับตัวด้วยอะไรเงี้ย อยากให้มึงอ่ะให้คะแนนแบบประสบการณ์ที่ไปเรียนที่จีนอ่ะ1 ถึง 10ว่ามึงอ่ะให้เท่าไหร่แล้วแบบทำไมมึงถึงให้เท่านี้อะไรเงี้ย
ให้100 เต็ม 10เลย
อ่ะเออเท่าไหร่สิ
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากทั้งคนทั้งสังคมทั้งการเรียนที่หนักจนเกือบตุยมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อหายากแล้วก็คนจีนจริงจังอะ
เออ
อย่างวิชาที่มันเล่นๆบ้านเราแบบไม่จริงจังเขาจริงจังมากอะอะไรเงี้ย
คือที่แบบมึงให้100มึงอาจจะเป็นเพราะว่ามึง90%ละกันมึงเจอคนแบบดี หมายถึงว่ามึงไม่ได้เจอคนแปลกขนาดนั้น หรือว่าเจอไม่ได้เจออาจารย์ที่แย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมึงแบบเรียนรอดมาได้อะไรเงี้ยเออก็โอเคนะมันก็ มึงก็โชคดีที่แบบได้เจอเพื่อนดีๆ สังคมดีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบให้มึงเรียนรอดไปได้แบบ50%แล้วอะไรเงี้ยแล้วมึงคิดว่า <coughs> ความคิดมึงก่อนไปกับหลังไปมันแตกต่างกันไหมหรือแบบมึงคิดว่ามันง่ายกว่าที่คิดไหมหรือยากกว่าที่คิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆก่อนไปโลกสวยว่าแบบมอสวยคนดีการเรียนแบบเหมือนในซีรีส์จีนหอแบบเลิศเลิศ
เออ
พอไปจริงๆหอแบบ ทรุดโทรมมากหอในนะมออื่นอาจจะดีแต่มอนี่ไม่ดีแล้วก็การเรียน เรียนหนักอ่ะมันหนักจนแบบไม่ไหวอ่ะร้องขอชีวิตเลยอะตอนนั้นร้องไห้ก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็คนจีนเรียนจริงจังแล้วก็สั่งอะไรก็จริงจังอ่ะเขาไม่ได้ทำเล่นๆเหมือนเราบ้านเราก็อาจจะไม่เล่นหรอกแต่บ้านเราเล่นกว่าเขาแหละมันไม่ได้สวยอย่างที่คิดอะเมืองมันก็สวยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สวยไปซะทุกจุดเหมือนในรูปที่เราคิดในจินตนาการอะไรเงี้ย
ก็ feel ก็คือต้องเผื่อใจบ้างว่าแบบไม่ได้เป็นอย่างที่แบบเราคิดหรือว่าอย่างในซีรีส์จีนเนาะคือแล้วตอนนี้ซีรีส์จีนก็กำลังดังมากด้วยซีรีส์จีนมาแบบสวยไงภาพสวยคนดีโอ้โหน่ารักไปหมดก็คือนั่นแหละเผื่อใจมาบ้างนะทุกคนจริงๆที่มีคลิปนี้ได้ก็เพราะว่าเพื่อนเราอะปิดเทอมที่ประเทศจีนไงแล้วก็กลับมาอยู่ไทยแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วเดือนหน้าแล้วก็คือไปเรียนต่อปี4ก็จะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜 ร้องได้แค่นี้